โอเคครับ เราจะมา recheck เครื่องทำป๊อปคอร์นแก๊สชุดนี้นะครับ ก่อนแพ็คจัดส่งให้ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูความเรียบร้อยโดยรอบของเครื่องก่อนครับ ตัวนี้เป็นเซตที่มีกันกระเด็นไปด้วยนะครับ เวลาไม่ใช้ก็ถอดออกแบบนี้ได้ หรือว่าจะใช้เวลาคั่วโชว์ลูกค้าหรือว่าออกบูธก็เสียบจอยทั้งหมด 3 ตัวครับ กระดาษพวกนี้ลอกมาก็จะเป็นอะคริลิกใสนะครับ มาดูความเรียบร้อยครับ พลาสติกพวกนี้แกะออกได้หมดเลยครับ ที่หุ้มชิ้นงานเอาไว้ แล้วก็กระดาษที่หุ้มอะคริลิกอยู่ด้านหลังแกะก่อนใช้งานนะครับ เมื่อไหร่ที่กระดาษโดนความร้อนและความชื้นจะทำให้แกะออกยากมากครับ เดี๋ยวมีสูตรนะครับเดี๋ยวส่งแบบเครื่องเป็นกระดาษ ตารางอัตราส่วนว่าแต่ละหม้อใช้วัตถุดิบเท่าไหร่ครับ แต่ละสูตรแต่ละหม้อก็จะแจ้งไปในตารางนะครับมาดูการทำงานของมอเตอร์ มอเตอร์ใช้งานได้ 2 ระบบไฟบ้าน สายสีดำเส้นนี้เสียบโดยตรงได้เลยกับปลั๊กไฟบ้านส่วนแบตเตอรี่จะมีสายพ่วงชุดนี้ให้ครับ แดงบวกดำลบ เวลาใช้งานเสียบให้ถูกสีถูกขั้วนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ไปคลิปที่แบตเตอรี่ใช้แบต 12 โวลต์แดงบวกดำลบเหมือนกันห้ามสลับขั้วนะครับสำหรับแบตเตอรี่มาดูการทำงานสวิตช์จะเป็น 3 step แบบนี้ ตรงกลางคือปิด โยกมาขวามือ 220 โวลต์ตัวนี้เป็นระบบไฟบ้านครับ mark การกวนรอบที่เหมาะสมจุดสีแดงหมุนไม้ตรงกัน มอเตอร์ปรับความเร็วได้ครับ ตรงกลางปิดโยกมาซ้ายมือตัวนี้ทำงานด้วยระบบแบตเตอรี่แล้วครับ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ไฟบ้านหรือแบตเตอรี่ ไม่ต้องใช้ทั้งคู่ การล้างทำความสะอาดครับ ดึงสลักตัวนี้ออกแยกชุดมอเตอร์ออกเช็ดทำความสะอาดธรรมดา ตัวชุดมอเตอร์ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้ครับ ตัวนี้เป็นระบบไฟทางร้านรับประกันให้ 1 ปี มีปัญหาอะไรแจ้งเข้ามาได้เลย ห้ามล้างน้ำนะครับสำหรับชุดมอเตอร์ พอแยกชุดมอเตอร์ไปแล้วทั้งเครื่องนะครับ ยกล้างน้ำได้เลย ในส่วนของหม้อสแตนเลสและหัวแก๊สสแตนเลสตัวนี้ใช้ฝอยเหล็กขัดได้ครับ ส่วนตัวเครื่อง ตัวโครงใช้ฟองน้ำกับน้ำยาล้างจานก็เพียงพอครับมาดูการทำงานของหัวเตาแก๊ส หัวเตาแก๊สใช้คู่กับวาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำเท่านั้นนะครับ เลือกวาล์วที่มีมาตรฐานนิดนึงนะครับ ส่วนวาล์วแรงดันสูงหัวเร่งแบบนี้ห้ามใช้เด็ดขาด เน้นเลยว่าห้ามใช้วาล์วหัวเร่งมาดูการทำงานของหัวเตาแก๊ส ช่องอากาศตัวนี้ต้องเปิดให้สุดครับ เห็นไหม เวลาเราล้างหรือเคลื่อนย้ายมือเราสามารถไปโดนได้ก่อนใช้งานปรับให้สุดแบบนี้ กดแล้วก็บิดครับ เปลวไฟที่ได้จะเป็นสีฟ้านิ่งๆแบบนี้ครับ มาดูกรณีถ้าช่องอากาศเปิดไม่สุดนะครับ เปลวไฟเปลี่ยนสีเป็นสีส้มเลยแล้วลอยสูงมากเห็นไหมปรับให้ช่องอากาศเปิดให้สุด เราจะได้เปลวไฟสีฟ้านิ่งๆแบบนี้เลย ความแรงไฟในการใช้นะครับ ใช้ไฟแรงเต็มก้นหม้อนะครับ ป๊อปคอร์นไฟแรงไม่ไหม้ไฟอ่อนไหม้เน้นเลยว่าใช้ไฟแรงเต็มก้นหม้อ ไฟแรงไม่ไหม้ไฟอ่อนไหม้แล้วก็ไฟตรงกลางไม่ออกนะครับออกเฉพาะวงนอกไม่ต้องตกใจ โอเคครับ